โอ้ย โอ้ย หนอ ดินเอ้ยดินสูงคอยไปตามห้อยพระองค์อยู่ อยู่น้ำธรรมน้ำผู้จำพรรษาอยู่ป่าไม้สัทธาใด แผ่พระธรรมสัทธาใดแผ่พระธรรม โอ้ยโอ้ยนา แล้วมาบัดนี้ผมจะกล่าวถึงสัพพัญญูไทยจอมไตโลกธาตุตรัสรู้เรียบร้อยเป็นเจ้านอไต มือนั้นเด้อพักอยู่ใต้ห่มไม้มหาโพธิ์พ่อพึก ตรงกับหลันหกเพ่นเด่นงามยามนั้นวันวิสาขาพร้อมจอมท่านตัดกิเลสทำวิเศษเรียบร้อยเห็นแจ้งแห้งใจ มือนั้นได้ระลึกชาติผลหลังเกิดเป็นอย่างจักพบหาลอยกับกันใดใส่พระปันดวงแก้วสัพพัญญูหูปองระลึกถึงลูกน้องอยู่ดงกวางป้ากวาง ป่าไม่กว้างดงใหญ่สัตพันป่าอิสิปัตตนะมฤคทายวันหนึ่งพรรษาใด พระองค์เทศนาให้ธรรมจักรก่อนหมู่อยู่ที่เมืองกรุงพาราณสีปัญจวัคคีย์หาได้ปฐมเริ่มก้อนการท่านอัญญาโกณทัญญะนิลทานก่อนหมู่ได้บรรลุเกิดเป็นไตสารณะต่อมาเดี๋ยวนี้พรรษาสองท่านเสด็จไปที่เวฬุวันวัดป่าอยู่กรุงราชคฤหาพิมพิสารรับตอนตอนนั้นในก้าวกันสองสามสี่อยู่หันเทศโปรดพิมพิสาร กับทั้งบริวารพวกกันนั้นกองพระองค์มองไปหน้าศาสนาเผยแก่พรรษาหาเด้อแม่มหาวันป่าใหม่ไผ่กวงห่มนาอุดาคาแรงลาแรงแรงลาประทับอยู่ศาลาโปรดเวไนยสัตว์สั่งสอนตอนนั้นเมืองเวสาลีหันนครขันทันอยู่พรรษาหกเสด็จไปอยู่ภูเขามากุดป่าดาวป่าดาวขาวสิวสัวตาพวกมนุษย์ไฟฝ่ากับทั้งเราเทวดาพากันมาฟังธรรม ฟังธรรมพุทธองค์ทรงสี่พรรษาเจ็ดนี้ตีเสด็จหนีไปขึ้นดาวดึงลิงลำพระองค์เทศนาธรรมเจ็ดคำที่ปูทานมารดาเจ้าอยู่สวรรค์จำพรรษาอยู่หันเมืองมิงวดิงสาเทวดาอารักษ์หักสาธุการพร้อมตอนเสด็จล่องไต่เทวานำทรงมือนั้นพุทธองค์เสด็จล่องสู่ไต่พรรษาทวนด่วนล่องโลกกธาตุและซาปงฝ่าลันลินยะ สังกัดสานครด่วนล่องพระองค์เจ้าเฮาพากันกวนเข่ามัดถูปายาตลอดตักบาทมือนั้นพระองค์ทานทานล่อง เทวดาอยู่ในผงโลกธาตุทั้งสามตามเสด็จลงมาลงมาออกพรรษาแล้วแถวเมืองใต้ชมพู่โลกลุ่มลอยตีกองลันตุ่มเสียงฟองพองดัง มือนั่นตั้งว่าตักบาทเทโว องค์พุทโธเฮาเสด็จจากดาวดึงฟ้าตรงเวลาย่ำนั้นวันแรมหนึ่งคำเดือนสิบเอ็ดอีกซ้ำจำไว้ แม่นอย่าหลงจำไว้ แม่นอย่าหลงพุทธองค์เสด็จลง โอ้ยโอ้ยนา แล้วพรรษาแปดท่านเสด็จอยู่ส่งเพสกลาวันเมืองสุมานที่ละโปรดสัตว์ในพื้นบรรลุมรรคผลขึ้นเห็นธรรมลำคาประกาศศาสนาให้โลกาโลกไตให้เฮาได้อยู่ดีพรรษาเก้าท่านเสด็จไปที่โคสิตารามโกสัมพีเมืองงามฟังยมมานานามด้วยจิตงามผุดผ่องคล้องธรรมลำคาเสวยสุขทุกร้อนตอนนั้นกะบ่มีพรรษาสิบท่านเสด็จไปลีอยู่ในป่าเลไลเนื่องจากสงฆ์ทะเลาะวิวาทกันเข้านั้นท่านเลยหนีไปลีเลไลอยู่ในป่ามีสร้างเผือกมาหาอุปถัมภ์คำเสาพระองค์เจ้าอยู่ดีนอกจากนี้ยังมีหมู่ฝูงลิงสื่อพญาจอมท่านอยู่ในไผ่กวงหาเอาห่วงน้ำผึ้งถวายองค์ทรงนางโกสัมพีอยู่ยังกรุงกวงบ่อไก่ต่อมาได้พรรษาหลวงที่สิบเอ็ดเสด็จไปข้ามแม่ข้ามแม่บ้านข้ามย่ำนั้นจำพรรษาอยู่ในหันนาละยาสถานังเมืองนาลาอยู่ยังพรรษาถวนด้วนไปเข้าพรรษาที่สิบสองพระองค์ได้อยู่ใต้ห่มกกกระเดา พระเมืองเวรัญชาราธนาเอาไว้พระองค์ไปถึงหันพอดีสถานที่เดือนแปดเพ่งพอดีพระนิมนต์หลับใบใจกวางแผ่พายเข้าพรรษาที่สิบสามพระองค์ย้ายไปอยู่ผู้ผาจาริยาบรรพตโคดของโงคงอยู่กลางดงพงไม้ไผ่พนาป่าไม้ใหญ่ออกพรรษาแล้วได้ลงข้างระหว่างผู้ฟังสิบอกให้หู้ที่สิบสี่พรรษาพุทธองค์กลับมาอยู่เสตวันนี้จำพรรษาอยู่วัดนี้สาวัตถีเมืองใหญ่พวกสาวกก็ได้หอมหุ่มตุ้มตอมอรหันคำพร้อมส่องซอสาธุการเสตวันวิหารผ่านพรรษาแล้วสัพพัญญูดวงแก้วเสด็จไปเมืองใหม่ได้สิบห้าบอกไว้ จำไว้ แม่นอย่าหลงได้สิบห้าบอกไว้พรรษาทวนผ่านล้วนไปแสนอะไร โอ้ยโอ้ยนา แล้วพรรษานี้ท่านได้อยู่นิโคธาราม เมืองกบิลพัสสัจเจนเห็นแจงแสดงธรรมนำพร้อมสัพพัญญู ปองอบรมพวกลูกน้องให้เห็นมองปองธรรม สิบหกไปอยู่กำจำแข่งพรรษาอยู่อาคาลาวะเขตอาลวิหุ่นปราบยักษาใจไล่ไหว้ปานท่านกาวสาวประชาโลกไตได้หายกลุ่มสุมเย็น พระองค์ได้เลือกเฟ้นเป็นที่อยู่อาศัย สิบเจ็ดไปลาดสักคืออยู่แวรุวันหุ่นสิบแปดหมุนไปกำจำเขาเน่าอยู่สิบเก้าอยู่ทั้งผู้สองพรรษาอยู่หันบ่มีใหญ่กายนี้บาลีบอกบงสีเขาจาละบรรพตเป็นคีรีวงกฏหน่วยเขาสูงตังยี่สิบไปเน่ายังเวรุรามวัดเก่า องค์พระพุทธเจ้าเน่าหันเถือสอง ยี่สิบเอ็ดถูกต้องจำอยู่เสตวันบุพารามสาวัตถีที่พระองค์ทรงเยือนเวียนไปมาหาหันเสตวันวัดใหญ่คือเที่ยวมาเที่ยวไป ยี่สิบสี่พรรษาแต่ท่านจำอยู่หันจนท่านแก่สลาสี่สิบห้าเด้อแม่ป้าพรรษาแห่งชีวิตเวสาลีปลายสุดพุทธองค์ทรงยังสังขาราของท่านสลากันจนแก่เวลูข้ามเด้อแม่จำพรรษาอยู่หันจนท่านสู่นิพพานนี่ละท่านพรรษาแห่งตถาคต องค์สัมมาพุทธพจน์นอพระธรรมให้จำไว้บทเวไนยสัตว์นี่ปัตตภีโลกลุ่มซุ่มมูเฮาได้ไหวพระคุณท่านให้อ่านเรา ไหวพระพุทธเจ้านำว่าอาลหังเดี๋ยวนี้ยังอภิบาลให้หมู่ม่านสูญสิ้นไผบ่ยินดีด้วยต้องสิบหายไว้พวงนี่แหละแก้วสามดวงคือพุทโธหนึ่งตั้งฟังแล้วให้เจียวสองนั่นเจ้ามีนามว่าธรรมโม สามสังโฆรัตนะแม่นพระสงฆ์องค์เจ้า จอมพระธรรมเป็นเงาคำสอนอยู่ในผูกถูกปัญญังแล้วพี่น้องฟังแล้ว ให้หินตองฟังแล้ว ให้หินตองเหลื่อมคือทอง โอ้ยน้ำ